ครม.แจ้ง สนช.อัญเชิญพระบรมเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเปล่งเสียงทรงพระเจริญก้องสภา ประธานสนช.แจ้งรับทราบมติครม.อัญเชิญสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์ขึ้นทรงราชย์สนช.พร้อมใจเปล่งเสียงขอพระองค์ทรงพระเจริญเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่รัฐสภามีการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติครั้งที่ เจ็ดสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นพิเศษที่มีนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติสนช.เป็นประธานการประชุมได้มีวาระการพิจารณาเรื่องการดำเนินการตามมาตราสองของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกอบกับมาตรา ยี่สิบสาม ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีผู้เข้าร่วมประชุม สองร้อยสี่สิบสาม คนจาก สองร้อยห้าสิบ คน ระเบียบวาระที่หนึ่ง เรื่องที่ประธานแจ้งต่อที่ประชุม โดยนายพรเพชรแจ้งต่อที่ประชุมว่าตามที่มีประกาศพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตรสวรรคต บัดนี้นายกรัฐมนตรีได้มีหนังสือด่วนที่สุด นล ศูนย์ห้าศูนย์สามทับสี่สี่ห้าสี่เก้า ลงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เรื่อง แจ้งเรื่องการสถาปนาแต่งพระราชทายาทไว้แล้ว ตามกฎมณเฑียรบาลว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด บัดนี้ราชบัลลังก์ว่างลง และพระมหากษัตริย์ไทยได้ทรงแต่งตั้งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร เป็นพระราชทายาท ตามกฎมณเฑียรบาลว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด คณะรัฐมนตรี ครม.จึงขอแจ้งให้ประธานรัฐสภาทราบ แล้วให้ประธานรัฐสภาอัญเชิญองค์พระราชทายาทขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์สืบไป รายละเอียดปรากฏตามเอกสารที่แจกแก่สมาชิกในห้องประชุมตามที่ประชุมสนช.ทำหน้าที่รัฐสภาได้รับทราบการแจ้งมติครม.แล้ว ขั้นตอนต่อไป ตนจะได้นำความกราบบังคมทูลอัญเชิญสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมารขึ้นทรงราชสืบราชสันตติวงศ์เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของประชาชนไทยสืบไปตามมาตราสองของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกอบกับมาตรา ยี่สิบสาม ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในโอกาสอันเป็นมหามงคล ผมขอให้สมาชิกทุกท่านโปรดยืนขึ้นเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลใหม่ นายพรเพชรกล่าวให้สมาชิกสนช.ถวายพระพรพร้อมกัน จากนั้นสมาชิกสนช.พร้อมใจการเปล่งเสียงว่าขอพระองค์ทรงพระเจริญ จากนั้นนายพรเพชรสั่งปิดการประชุมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีทั้งนี้ตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ใช้บังคับอยู่ในปัจจุบัน ระบุหมวดสองเรื่องพระมหากษัตริย์ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หมวดสอง ในมาตรา ยี่สิบสาม คือ กรณีที่ราชบัลลังก์หาว่างลง และเป็นกรณีที่พระมหากษัตริย์ได้ทรงแต่งตั้งพระราชทายาทไว้ตามกฎมณเฑียรบาลแล้ว ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ พระพุทธศักราช สองพันส สี่ร้อยหกสิบเจ็ด แล้วให้คณะรัฐมนตรีแจ้งให้ประธานรัฐสภาทราบ และให้ประธานรัฐสภาเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อรับทราบ จากนั้นจะให้ประธานรัฐสภาอัญเชิญองค์พระรัชทายาทขึ้นทรงราชย์และเป็นพระมหากษัตริย์สืบไป แล้วให้ประธานรัฐสภาประกาศให้ประชาชนทราบ